กรมปศุสัตว์มุ่งเน้นการเฝ้าระวังควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์โดยใช้หลักการทำงานเชิงบูรณาการ กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยพระปณิธานอันมุ่งมั่น ที่ทรงงานหนัก ประกอบกับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้พบรายงานการเกิดโรคในคนและสัตว์ลดลงอย่างต่อเนื่องจากการประเมิน การสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับจังหวัด พบมี 25 จังหวัด ที่ไม่พบรายงานการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและในสัตว์ เป็นระยะเวลาย้อนหลัง 2 ปีซึ่งสามารถยกระดับเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าได้ และจากข้อมูล thairabies.net ในวันที่ 6 กันยายน 2564 พบจำนวนตัวอย่างที่ให้ผลบวกต่อโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน 130 ตัวอย่างจากตัวอย่างทั้งหมด 4,242 ตัวอย่าง คิดเป็นร้อยละ 3.06 ซึ่งลดลงจากปี 2563 สำหรับผลการดำเนินงานของกรมปศุสัตว์ในปี 2564 การผ่าตัดทำหมันสัตว์จำนวน 115,640 ตัวจากเป้าหมาย 120,000 ตัว คิดเป็นร้อยละ 96.40 ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จากโครงการความร่วมมือการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ดำเนินการแล้ว 7,856,921 ตัว จากเป้าหมาย 11 ล้านตัวคิดเป็นร้อยละ 71.4 ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นณวันที่ 1 เมษายน 2564 การพัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้า 16,489 รายจากเป้าหมาย 13,000 ราย คิดเป็นร้อยละ 126.54 นอกจากนี้กรมปศุสัตว์ขอความร่วมมือกับคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นเจ้าภาพจัดงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกปี 2564 และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ภายใต้แนวคิด Rabies Facts Not Fear และกลัวโควิด อย่าลืมพิษสุนัขบ้า ไม่ตระหนกแต่ต้องตระหนัก โดยให้หน่วยงานภายใต้กรมปศุสัตว์ตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยงทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรีให้กับสัตว์เลี้ยงและเน้นย้ำให้ประชาชนเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบดูแลรักษาเมื่อเจ็บป่วย ให้อาหารที่พักอาศัยที่ปลอดภัย และต้องพาสุนัขและแมวมารับวัคซีนเป็นประจำทุกปี การจัดกิจกรรมวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่องค์ความรู้ไปสู่ประชาชนทั่วไปให้รู้ถึงพิษภัยอันตราย ของโรคพิษสุนัขบ้า เป็นการป้องกันตนเองและสัตว์เลี้ยงจากการติดโรค การกระตุ้นจิตสำนึกประชาชนในการพาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และการควบคุมปริมาณสุนัขและแมว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี